สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมนายแพทย์พชร ศรีวัฒน์ครับ วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคุณลุงคุณป้าทุกท่าน โดยเฉพาะท่านที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป คุณรู้ไหมครับว่าผลไม้ทั่วไปที่เรากินกันอยู่ประจำมีถึง ห้า ชนิดที่สามารถช่วยลดปัญหาต่อมลูกหมากโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ งานวิจัยล่าสุดพบว่าถ้าทานสม่ำเสมอ สามารถลดความเสี่ยงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ผมทำงานในสายนี้มากกว่า สามสิบห้า ปีแล้วครับ เจอผู้ป่วยมาเยอะมาก หลายท่านมาหาผมตอนอาการหนักแล้ว บางท่านต้องตื่นปัสสาวะหลายครั้งต่อคืน บางท่านปัสสาวะไม่ออกหรือออกแต่สายน้ำเล็ก ปัญหาพวกนี้มันรบกวนชีวิตประจำวันมาก แต่คุณรู้ไหมครับว่าถ้าเราป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยด้วยการปรับอาหารการกิน โดยเฉพาะผลไม้บางชนิด มันจะช่วยได้มากเลย เดี๋ยวผมจะบอกทั้ง ห้า ชนิดเลยนะครับ แต่ตัวสุดท้ายนี่ถือว่าเป็นตัวเทพจริงๆ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าไวน์แดงกับชาเขียวเสียอีก แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าปัญหาต่อมลูกหมากมันเกิดขึ้นได้ยังไง ต่อมลูกหมากนั้นเป็นต่อมขนาดเล็กๆอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะขนาดประมาณเท่าลูกเกาลัด หน้าที่หลักคือช่วยสร้างน้ำอสุจิ พอเราอายุมากขึ้น ต่อมนี้มันจะค่อยๆโตขึ้นตามธรรมชาติ เรียกว่า บี พี เอช หรือต่อมลูกหมาก โตแบบไม่ใช่มะเร็ง อาการที่พบบ่อยก็คือ ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืนปัสสาวะไม่สุด รู้สึกกลั้นไม่อยู่ หรือสายน้ำเล็กลง ถ้าไม่ดูแลเนี่ยอาจจะเป็นต่อมลูกหมากอักเสบได้ ซึ่งทำให้บวม เจ็บ มักเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ส่วนเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากนั้นเป็นมะเร็งที่พบบ่อยในผู้ชายครับ สถิติบอกว่าผู้ชายหนึ่งในแปดคนเนี่ยจะเจอปัญหานี้ในช่วงชีวิต ดังนั้นการป้องกันตั้งแต่ตอนนี้มันสำคัญมากๆ เอาละครับ มาดูกันเลยว่าผลไม้ทั้งห้าชนิดที่ผมจะแนะนำวันนี้คืออะไรบ้าง และแต่ละตัวมีคุณสมบัติพิเศษยังไง อันดับแรกเลยครับ แตงโม ใช่แล้วครับ แตงโมที่เราชอบกินกันตอนอากาศร้อนๆนี่แหละ มันไม่ได้แค่ให้ความสดชื่นอย่างเดียว แตงโมอุดมไปด้วยสารไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ทำให้แตงโมมีสีแดงสดใสแบบนั้นไง สารตัวนี้จะช่วยปกป้องเซลล์ของเราจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ซึ่งมันสามารถทำลาย ดี เอ็น เอ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคร้ายแรงได้ มีงานวิจัยตีพิมพ์ใน Cancer Epidemiology พบว่าผู้ชายที่ทานอาหารที่มีไลโคปีนสูง อย่างเช่นแตงโม มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว นอกจากนี้แตงโมยังมีน้ำมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ ช่วยให้อิ่มท้อง ไม่กินของเกินไป ดีต่อระบบขับถ่ายปัสสาวะซึ่งสำคัญมากสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมาก อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ แตงโมมีสารซิทรูลีนซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นอาร์จินีนกรดอะมิโนที่ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด การไหลเวียนที่ดีมันสำคัญมากสำหรับต่อมลูกหมาก ให้ทำงานได้ดีช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพต่างๆได้ด้วย ดังนั้น ครั้งหน้า พอกินแตงโม อย่าคิดแค่ว่ามันชื่นใจอย่างเดียว นึกด้วยนะครับว่า มันกำลังดูแลต่อมลูกหมากของคุณอยู่ ผลไม้ชนิดที่สอง ลูกแพรหลายคนเรียกแพรว่าเป็นผลไม้ของผู้ชายเพราะมันมีประโยชน์มากสำหรับสุขภาพของผู้ชายโดยเฉพาะแพรช่วยได้ทั้งกรณีต่อมลูกหมากอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ไตทำงานไม่ดี และยังช่วยป้องกันมะเร็งกระเพาะปัสสาวะอีกด้วยแพรมีวิตามินซีสูงประมาณผลละเจ็ดมิลลิกรัมคิดเป็นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการต่อวัน แต่ไม่ใช่แค่วิตามินซีนะครับแพรยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระวิตามิน เอ และฟลาโวนอยด์ สารพวกนี้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับความเครียดออกซิเดชันและการอักเสบ ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับการรักษาสุขภาพต่อมลูกหมากช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลายชนิด รวมถึงมะเร็งกระเพาะและมะเร็งต่อมลูกหมากข้อดีอีกอย่างของแพร คือมีเพคตินสูงเป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำที่มีบทบาทสำคัญในการขับสารพิษออกจากร่างกาย และช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดี ช่วยย่อยอาหาร ใยอาหารในแพรยังทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติก กระตุ้นให้แบคทีเรียดีๆในลำไส้เจริญเติบโต นี่ไม่ได้ช่วยแค่ระบบย่อยอาหารอย่างเดียวนะครับมันยังช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียที่มาทำร้ายต่อมลูกหมากได้ด้วยแพรมีน้ำมากกว่า แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ รสชาติหวานฉ่ำ ช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำและย่อยอาหารง่ายขึ้น ดีมากสำหรับบรรเทาอาการต่อมลูกหมากอักเสบเช่นการอักเสบและอาการไม่สบายทางเดินปัสสาวะที่สำคัญแพรกินได้หลายแบบจะกินสดๆก็ได้ทำคอมโพสต์ขนมน้ำเชื่อมหรือแม้กระทั่งทำเป็นลาวก็ได้ส่วนเปลือกแพรก็มีคุณค่าเหมือนกันอุดมด้วยสารพฤกษเคมีที่ช่วยปกป้องจากอนุมูลอิสระช่วยป้องกันเซลล์แก่ก่อนวัยและป้องกันโรคแม้แต่ใบไม้ของต้นแพรยังใช้ทำชาดื่มได้ เป็นที่รู้จักกันในฐานะที่มีคุณสมบัติผ่อนคลายเหมาะสำหรับช่วงเวลาที่เครียด และช่วยเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีอันดับที่สาม อะโวคาโดผลไม้ชนิดนี้ไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้นมันยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากด้วย ต่างจากผลไม้ส่วนใหญ่ที่ได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรต อะโวคาโดโดดเด่นด้วยไขมันสูงคิดเป็นประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแต่ที่น่าสนใจคือไขมันพวกนี้เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายนอกจากจะเป็นแหล่งพลังงานที่ดีแล้วอะโวคาโดยังมีคุณสมบัติป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก การศึกษาพบว่าสารสกัดจากผลไม้นี้สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งที่มีอยู่แล้วในต่อมลูกหมากได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สารอาหารที่โดดเด่นที่สุดในอะโวคาโด คือลูทีนเป็นคาโรทีนอยด์ที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถลดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงตัวมันเดียว สิ่งเหล่านี้ทำให้อะโวคาโดเป็นพันธมิตรที่แท้จริงสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมาก แต่ประโยชน์ของผลไม้นี้ไม่หยุดแค่นั้นครับ อะโวคาโดยังช่วยเรื่องหัวใจด้วย ช่วยลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ที่เป็นอันตราย และเพิ่มคอเลสเตอรอล เอช ดี แอล ที่เป็นประโยชน์ เนื้อครีมเนียนและรสชาติที่ไม่เหมือนใคร ทำให้มันเป็นผลไม้ที่หลากหลายมาก กินคนเดียวก็ได้ ใส่สลัด สมูทตี้ หรือแม้กระทั่งทำเป็นของหวานอย่างมูส หรือไอศกรีมก็ได้ ตามงานวิจัยที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติในปารีสทำไว้ การทานอะโวคาโดสม่ำเสมอสามารถลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายที่ทานประมาณหนึ่งในสามของผลต่อวันจะได้รับประโยชน์อย่างมาก อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีลูทีนเข้มข้นสูงสุด เหนือกว่าผลไม้อื่นๆทั้งหมด ซึ่งเสริมสร้างตำแหน่งของมันในฐานะผู้ปกป้องที่ทรงพลังต่อโรคร้ายแรง อีกแง่มุมที่น่าสนใจของอะโวคาโดคือความสามารถในการส่งผลดีต่อระดับเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนสำคัญสำหรับสุขภาพของผู้ชาย ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว และวิตามิน บี หก ที่มีอยู่ในผลไม้ช่วยกระตุ้นการผลิตเทสโทสเตอโรนและฮอร์โมนการเจริญเติบโต ให้ประโยชน์มากมายแก่ร่างกาย อย่างไรก็ตามการรักษาสมดุลฮอร์โมนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะระดับเทสโทสเตอโรนที่ต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปล้วนแล้วสร้างปัญหาได้ ในขณะที่ระดับต่ำอาจเชื่อมโยงกับการอักเสบของต่อมลูกหมาก ระดับสูงอาจส่งเสริมการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง นี่คือเหตุผลที่การบริโภคอะโวคาโดอย่างสมดุลและดีต่อสุขภาพเป็นกลยุทธ์ที่มีค่าโดยเฉพาะนอกเหนือจากข้อดีเหล่านี้แล้วอะโวคาโดยังมีโปรไฟล์โภชนาการที่สมบูรณ์เป็นแหล่งของวิตามินต่างๆ เช่น ซี และ อี นอกจากนี้ยังให้โปรตีน ใยอาหาร แมกนีเซียม เหล็ก โฟเลต และแคลเซียม ซึ่งล้วนจำเป็นต่อความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวม เนื้อครีมและละมุนที่อยู่รอบเมล็ดสีน้ำตาลใหญ่ช่วยให้สามารถเตรียมได้ไม่จำกัด อะโวคาโดเข้ากันได้กับอาหารหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขนมปังปิ้ง สลัด กวาคาโมเล หรือแม้แต่เป็นเครื่องเคียงกับธัญพืชและผัก ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมหลักหรือเสริม มันเปลี่ยนทุกมื้ออาหารให้เป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพและอร่อยยิ่งขึ้น อันดับที่สี่ มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นมากกว่าแค่ส่วนผสมในการทำอาหารครับ มันเป็นพันธมิตรสุขภาพที่แท้จริง โดยเฉพาะเมื่อเราพูดถึงต่อมลูกหมาก มะเร็งต่อมลูกหมาก เป็นความกังวลที่เพิ่มขึ้นในหมู่ผู้ชายทั่วโลก แต่มะเขือเทศโดดเด่นด้วยคุณสมบัติป้องกัน การบริโภคมะเขือเทศเป็นประจำไม่เพียงแต่ส่งเสริมสุขภาพต่อมลูกหมากเท่านั้น แต่ยังรวมถึงหัวใจและหลอดเลือดด้วย ซึ่งเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับความเป็นอยู่ที่ดีของต่อมลูกหมาก ความลับที่ยิ่งใหญ่ของมะเขือเทศอยู่ที่ไลโคปีน คาโรทีนอยด์ที่ให้สีแดงเป็นลักษณะสารประกอบนี้ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ และช่วยชะลอการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอก ดังนั้นไลโคปีนจึงกลายเป็นพันธมิตรพื้นฐานสำหรับการป้องกันและการควบคุมภาวะต่อมลูกหมากโต แบบไม่ใช่มะเร็ง ซึ่งเป็นภาวะที่พบบ่อยตามอายุในผู้ชาย แต่ประโยชน์ของไลโคปีนไม่หยุดแค่นั้น มันยังถูกศึกษาอย่างกว้างขวางถึงผลในการป้องกันมะเร็งชนิดอื่นๆ เช่น มะเร็งเต้านมและรังไข่ แม้ว่าจะต้องการการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันขอบเขตอย่างเต็มที่ แต่การศึกษาในปัจจุบันแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มดีระหว่างการบริโภคมะเขือเทศเป็นประจำ และการลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมาก นอกจากการบริโภคสดในสลัดและแซนด์วิชมะเขือเทศ ยังเหมาะสำหรับซอส ซุป และน้ำผลไม้ ในความเป็นจริงการปรุงสุกสามารถเพิ่มความพร้อมทางชีวภาพของไลโคปีน สารต้านอนุมูลอิสระนี้ ปกป้องเซลล์จากความเสียหาย และสามารถป้องกันโรคเช่นมะเร็งต่อมลูกหมาก ปริมาณไลโคปีนแตกต่างกันไปตามชนิดของมะเขือเทศ ระดับความสุก และวิธีการเตรียมมะเขือเทศสดเหมาะสำหรับสลัด แต่เมื่อบริโภคเป็นน้ำผลไม้หรือซอส โดยเฉพาะกับน้ำมันมะกอก ประโยชน์จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะไขมันดีๆ ในน้ำมันช่วยในการดูดซึมไลโคปีนในร่างกาย ความร้อนยังมีบทบาทสำคัญทำลายผนังเซลล์ ปล่อยสารประกอบที่เป็นประโยชน์มากขึ้น และช่วยให้ร่างกายใช้ได้ดีขึ้น นี่คือเหตุผลที่การรวมมะเขือเทศสุกหรือแปรรูปในสูตรอาหารของคุณ ไม่เพียงแต่ทำให้อาหารหลากหลายขึ้นเท่านั้น แต่ยังปรับปรุงความพร้อมทางโภชนาการด้วย และสุดท้ายอันดับหนึ่งเลยครับ ทับทิม นี่คือตัวเทพจริงๆสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมาก การบริโภคทับทิมเป็นประจำเช่นเดียวกับผลไม้และผักชนิดอื่นๆ อาจเป็นกุญแจสำคัญในการมีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ และการเผาผลาญที่มีประสิทธิภาพ มีถิ่นกำเนิดจากภูเขาหิมาลัยทับทิม ผลไม้ของต้นพูนิก้ากรานาตุม โดดเด่นด้วยความเข้มข้นของสารต้านอนุมูลอิสระที่น่าประทับใจ แซงหน้าแม้กระทั่งเครื่องดื่มที่มีชื่อเสียงเรื่องคุณสมบัติด้านสุขภาพอย่างไวน์แดงและชาเขียว สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องร่างกายจากอนุมูลอิสระช่วยป้องกันโรคต่างๆ นอกจากนี้ทับทิมยังได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวางถึงผลต้านการอักเสบและศักยภาพในการป้องกันภาวะต่างๆ เช่น ปัญหาหัวใจ ข้อ และแม้แต่มะเร็งบางชนิด รวมถึงมะเร็งต่อมลูกหมาก ความหลากหลายที่ยิ่งใหญ่ของทับทิมทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในการรวมเข้ากับอาหารต่างๆ เมล็ดของมันสามารถบริโภคได้เพียงอย่างเดียว เพิ่มลงในสลัด โยเกิร์ต ของหวาน หรือใช้เตรียมน้ำผลไม้สดและมีคุณค่าทางโภชนาการ ด้วยรสเปรี้ยวอมหวานและคุณสมบัติพิเศษ ทับทิมจึงกลายเป็นดาราในโลกแห่งสุขภาพ การรวมทับทิมเข้ากับอาหาร สามารถให้ประโยชน์ที่โดดเด่น ช่วยป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพที่ยั่งยืน สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ มีบทบาทสำคัญในการลดการอักเสบ มีประโยชน์อย่างมากในภาวะเช่นต่อมลูกหมากอักเสบ นอกจากนี้การศึกษาต่างๆ ระบุว่าการบริโภคทับทิมเป็นประจำ สามารถป้องกันหรืออย่างน้อยชะลอความก้าวหน้าของมะเร็งต่อมลูกหมาก น้ำผลไม้ของมันเป็นที่รู้จักในด้านคุณสมบัติต้านการแพร่กระจาย ต้านการอักเสบและการตายของเซลล์ นั่นคือมันช่วยกำจัดเซลล์ที่เสียหายซึ่งเชื่อมโยงกับมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งเป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับสองในผู้ชายรองจากมะเร็งปอด ทั้งเนื้อและเปลือกของทับทิม เป็นแหล่งสะสมของสารอาหารที่แท้จริง เช่น ฟลาโวนอยด์ แทนนิน และโพลีฟีนอล สารประกอบที่ต่อสู้กับความเครียดออกซิเดชัน ความไม่สมดุลของเซลล์นี้สามารถเกิดจากปัจจัยเช่นมลพิษ การไม่เคลื่อนไหว หรือการได้รับรังสี ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของโรค สารต้านอนุมูลอิสระในทับทิม ช่วยซ่อมแซมและกำจัดโมเลกุลที่เป็นอันตราย ปกป้องเซลล์ และส่งเสริมสุขภาพที่แข็งแรงยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทับทิมยังโดดเด่นด้วยปริมาณเพคตินสูง ซึ่งเป็นใยอาหารละลายน้ำที่เพิ่มประสิทธิภาพผลดีของผลไม้มากยิ่งขึ้น ถือเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ดีที่สุดของสุขภาพต่อมลูกหมาก ทับทิมรวมชุดสารอาหารและสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ชายได้อย่างเห็นได้ชัด เมล็ดเหล่านี้นอกจากจะอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระแล้ว ยังให้ใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำ ส่งเสริมความอิ่ม และปรับปรุงการทำงานของลำไส้ มีประโยชน์ทั้งหมดเหล่านี้ จึงเห็นได้ชัดว่าทับทิมไม่ใช่แค่ส่วนเสริมอาหารเท่านั้น แต่เป็นตัวเลือกเชิงกลยุทธ์สำหรับสุขภาพโดยรวมของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ สลัด หรือของหวาน ทับทิมเป็นทางเลือกที่หลากหลายและดีต่อสุขภาพอย่างไม่ธรรมดา สุขภาพการย่อยที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ เพราะช่วยป้องกันท้องผูก และลดแรงดันในบริเวณอุ้งเชิงกราน เป็นประโยชน์โดยตรงต่อต่อมลูกหมาก ในแง่นี้ทับทิมมีบทบาทสำคัญด้วยปริมาณน้ำระหว่าง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลไม้นี้มีน้ำหนักเบา แคลอรี่ต่ำ และแทบจะไม่มีไขมัน ทำให้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ สำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมาก นอกจากนี้คุณสมบัติขับปัสสาวะ ช่วยกำจัดของเหลว ป้องกันการกักเก็บ และส่งเสริมความสมดุลของร่างกาย เมล็ดทับทิมสามารถบริโภคสดเป็นน้ำผลไม้ชา หรือเป็นส่วนเสริมของสลัด วิธีที่สะดวกในการเพลิดเพลินกับผลไม้คือการตัดครึ่งและเอาเมล็ดออกด้วยช้อน เคล็ดลับที่มีประสิทธิภาพคือการตบเปลือกด้วยช้อนเหนือภาชนะ เพื่อปล่อยเมล็ดได้อย่างรวดเร็ว เพื่อเพลิดเพลินกับประโยชน์เหล่านี้โดยไม่มากเกินไป ส่วนที่แนะนำคือครึ่งถ้วยเมล็ดเทียบเท่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัมต่อวัน ทับทิมเป็น superfruit ที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านการอักเสบอย่างไม่ต้องสงสัย มีประโยชน์เป็นพิเศษต่อสุขภาพของผู้ชาย การรวมมันเข้ากับอาหารก่อนอายุ ห้าสิบ ปี เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดเพื่อให้แน่ใจว่าจะมีวัยชราที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น คำแนะนำเพิ่มเติมจากผม นอกจากการทานผลไม้ทั้ง ห้า ชนิดนี้แล้ว ยังมีเรื่องอื่นๆที่สำคัญนะครับ การดูแลสุขภาพไม่ได้หมายถึงแค่การบริโภคทับทิมเท่านั้น การรักษาอาหารที่สมดุล อุดมด้วยผลไม้เช่นอะโวคาโด มะเขือเทศ แพร รวมถึงผักธัญพืชเต็มเมล็ด และโปรตีนไขมันต่ำเป็นสิ่งสำคัญ การดื่มน้ำก็สำคัญมากเช่นกัน แนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวัน เพื่อสนับสนุนสุขภาพโดยรวมและการทำงานของระบบปัสสาวะ นอกเหนือจากอาหารแล้ว การปรึกษาแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะเป็นประจำเป็นสิ่งจำเป็น โดยเฉพาะหลังอายุ ห้าสิบ ปี เมื่อความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับต่อมลูกหมากเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และยาสูบก็เป็นกุญแจสำคัญ เพราะสารเหล่านี้สามารถรบกวนระบบย่อยอาหารและปัสสาวะ เพิ่มความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องการออกกำลังกายเป็นประจำ เป็นอีกหนึ่งนิสัยพื้นฐาน กิจวัตรของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกและการเสริมสร้างความแข็งแรง สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ไม่เพียงแต่ปรับปรุงสุขภาพต่อมลูกหมากเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคุณภาพชีวิตโดยรวมด้วย ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ลองดูนะครับ ว่าผลไม้ ห้า ชนิดนี้ ตัวไหนที่คุณทานบ่อยที่สุด ส่วนตัวผมแนะนำให้ทานหลากหลายดีที่สุด ผสมผสานกันไป เพราะแต่ละชนิดก็มีสารอาหารที่แตกต่างกัน ทำงานร่วมกันได้ดี การรวมแนวทางปฏิบัติที่ดีต่อสุขภาพเหล่านี้ สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในความเป็นอยู่ที่ดีในแต่ละวัน และการปกป้องต่อมลูกหมากของคุณ ทำให้มั่นใจได้ว่าชีวิตจะเติมเต็มและกระฉับกระเฉงมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามฟังผมนะครับ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วย เพราะในคลิปหน้าผมจะมาบอกเรื่องอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่มีปัญหาต่อมลูกหมาก ซึ่งนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ สวัสดีครับ